พูดอะไรออกมาไงงั้น เพื่อนร่วมทีม เผย โรนัลโดทำ อัลนัสเซอร์ มีปัญหาหลังย้ายมาลีกซาอุ วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลุยส์ กุสตาโวกองกลางอดีตทีมชาติบราซิล วัย สามสิบห้า ปีที่เล่นให้อัลนัสเซอร์ให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับอาร์ทีอาราบิกสื่อท้องถิ่น เกี่ยวกับคริสเตียโนโรนัลโดยอดดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ที่ย้ายมาในลีกซาอุดีอาระเบียหลังยกเลิกสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมารับค่าจ้างแพงที่สุดในโลกปีละ สองร้อย ล้านยูโร เจ็ดพันสี่ร้อย ล้านบาท ภายใต้สัญญา สอง ปีครึ่ง ทั้งนี้โรนัลโดสามารถปลดล็อกประตูแรกอย่างเป็นทางการกับอัลนัสเซอร์ได้แล้ว ในการลงเล่นนัดที่ สาม นับตั้งแต่ย้ายมาจากการสังหารจุดโทษในช่วงทดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบสาม เกมลีกซาอุนัดล่าสุดที่บุกไปเสมออัลฟาเต สองสอง เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามหลุยส์ กุสตาโวยอมรับว่าการย้ายมาของคริสเตียโนโรนัลโดมีทั้งข้อดีและข้อเสียโดยกล่าวว่าแน่นอนว่าการมาของคริสเตียโนทำให้เราลำบากเพราะทุกทีมพยายามที่จะหาทางรับมือเขาให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และเขาก็สร้างแรงกระตุ้นให้กับทุกทีมที่เราต้องเจอด้วย แต่การปรากฏตัวของเขาที่อัลนัสเซอร์ก็สร้างความได้เปรียบอย่างมากให้กับทีม เพราะเราได้โอกาสเรียนรู้จากเขาทุกวันจากความสามารถอันยอดเยี่ยมที่เขามีทั้งด้านเทคนิค และร่างกายคริสเตียโนโรนัลโดถูกสร้างมาเพื่อความท้าทายและเขามักจะประสบความสำเร็จในสิ่งเหล่านั้นเสมอและทุกคนที่นี่ก็กำลังรอสิ่งที่เขาจะแสดงออกมา เขาทำประตูแรกได้แล้ว ดังนั้นเขาจึงคลายความกดดันออกไปได้ ข่าวต่อมา เข้าใจตรงกันนะรามอสตอบชัด โรนัลโด เมสซี่ ใครเจ๋งกว่ากัน วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ หกสิบหก เซคิโร รามอส กองหลังชาวสเปนของปารีสแซงแชกแมงยืนยันลิโอเนล เมสซี่กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาคือนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลเหนือคริสเตียโนโรนัลโดดาวยิงทีมชาติโปรตุเกส สำหรับรามอสเคยร่วมงานกับโรนัลโดที่สโมสรเรอัลมาดริดช่วยกันคว้าแชมป์มากมายแต่ตอนนี้เขากำลังร่วมงานกับเมสซี่ที่ปารีสแซงแชกแมงซึ่งรามอสก็ยอมรับว่าตอนนี้ในสายตาเขาเมสซี่กลายเป็นนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลไปแล้ว รามอสกล่าวว่าผมต้องทนทุกข์ในการเป็นคู่ต่อสู้ของเมสซี่มาเป็นเวลาหลายปี ตอนนี้ผมมีความสุขมากที่ได้เล่นกับเขาเขาเป็นนักฟุตบอลที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย ข่าวต่อมา ไม่เหมือนแมนยูโรนัลโดบิ๊กบาเยิร์นลั่นเหมือนยกเลิกสัญญานอยเออร์ เฮอร์เบิร์ตไฮเนอร์ประธานบาเยิร์นมิวนิกสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งวงการบุนเดสลีกาเยอรมันกล่าวว่า จะไม่ทำการยกเลิกสัญญาของมานูเอล นอยเออร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมเหมือนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำกับคริสเตียโนโรนัลโดอย่างแน่นอน พักหลังมานี้นอยเออร์ให้สัมภาษณ์เชิงพาดพิงต้นสังกัดบางครั้งโดยล่าสุด เขาถึงขั้นบอกเลยว่ารู้สึกเสียใจอย่างมากที่บาเยิร์นทำการไล่โทนี่ทาปาโลวิชออกจากการเป็นโค้ชผู้รักษาประตูของทีม โดยที่นอยเออร์กับทาปาโลวิชสนิทสนมกันมากๆ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดการตั้งประเด็นว่า เสือใต้ จะลงโทษนอยเออร์หรือไม่ หลังโดน บี อาร์ ยี่สิบสี่ สปอร์ตสื่อกีฬาของเยอรมนีถามว่าบาเยิร์นจะยกเลิกสัญญาของนอยเออร์เหมือนที่แมนยูไนเต็ดทำกับโรนัลโดหรือไม่แล้วนั้นไฮเนอร์ก็ตอบว่าไม่หลักไม่มีทางนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ เอฟ ซี บาเยิร์นมิวนิกเป็นแบบทุกวันนี้ที่ เอฟ ซี บาเยิร์นมิวนิกเราจะจัดการกับเรื่องเหล่านี้เป็นการภายในให้ชัดเจนอยู่เสมอ มันคือสิ่งที่ทำให้ เอฟ ซี บาเยิร์นเป็นสโมสรที่แข็งแกร่งและพิเศษ